สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะหวานก็จะมาเก็บรายละเอียดค่ะสามบุปผาลิขิตฝันนะคะเราเดินทางมาถึงตอนที่ สิบเก้า แล้วค่ะเรื่องนี้บทละครดีนะคะเมื่อกู้เฉียนฟานพระเอกของพวกเราบอกเจ้าพานเอ๋อนางเอกว่าเขาก็เคยมั่นหมายมาก่อนนะเจ้าพานเอ๋อก็อ้าปากค้างแล้วหัวเราะออกมาเบาๆบอกว่างั้นเราก็เสมอกันไม่มีใครได้เปรียบกันเขาก็เอ่ยว่าข้าพูดจริงๆนะท่านปู่ข้าเคยจัดการมั่นไว้ตั้งแต่ข้ายังเด็กแต่ตอนที่ข้าเข้าทำงานที่หน่วยมหาดเล็กฝ่ายนั้นน่ะจึงขอยกเลิกการมั่นหมายไปโดยที่เราอ่ะยังไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำเจ้าพานเอ๋อยิ้มให้เขาแล้วก็เข้ามาโอบกอดเขาไว้กระซิบที่ข้างหูเขาแล้วก็เล่าเรื่องของนางบ้างว่า นางต้องไปเป็นสาวใช้ตั้งแต่อายุเก้าขวบท่านแม่เคยบอกว่าสาวใช้ยิ่งโดดเด่นก็ยิ่งรันทดข้าจึงต้องเก็บซ่อนฝีมือการวาดภาพการเล่นดนตรีเอาไว้แซงทำไม่เป็นจนพวกเขารำคาญไล่ให้ข้าไปอยู่ที่ห้องทำบัญชีตอนอายุสิบหกลูกน้องเก่าของท่านพ่อมาตามหาและก็ช่วยให้ข้าได้เป็นไทยตั้งแต่นั้นเมื่อข้าออกมาค้าขายก็พบกับโอหยางถึงจะมั่นหมายกันแต่ก็ไม่มีอะไรเกินเลยกูเฉียนฝานบอกว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องเล่าให้ฟังก็ได้แต่นางบอกว่าแต่ข้าอยากพูดเพราะข้าไม่อยากให้มีเรื่องระแวงระหว่างเราจากนั้นนางเป็นฝ่ายเข้าไปจูบเขาก่อนทั้งสองจึงจูบกันอย่างดูดดื่มแล้วก็ออกมานั่งโอบกอดกันมองน้ำค้างอยู่ที่สวนหย่อมหน้าร้านกูเฉียนฝานหยิบปิ่นปากการังแดงออกมาให้นางพานเอ๋อเห็นแล้วก็หัวเราะถามเขาว่าท่านเก็บติดตัวไว้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือนับตั้งแต่ตอนนั้นท่านก็แซงทำดีกับข้าเขาถามนางว่าจริงสิเมื่อครู่เจ้าวาดอะไรอยู่นางก็บอกว่าถ้าเกิดว่าป้านเจ๋อเมียนขยายร้านใหญ่โตขึ้นที่วาดภาพตอนนี้เพราะในใจมีแผนมากมายเขาถามว่าเปิดร้านยังไม่ถึงเดือนคิดจะขยายแล้วหรือนางยอมรับว่านางไม่เคยลืมเรื่องเดิมพันระหว่างเราตอนนี้นางทำร้านไม่ขาดทุนแล้วนะเขาจึงเอ่ยว่าต่อให้ขาดทุนก็ไม่เป็นไรอีกหน่อยเงินข้าก็เป็นเงินของเจ้าทั้งนั้นแค่เจ้าไม่เสียดายก็พอนางยิ้มชอบใจสบหน้านิ่งลงที่ไหล่ของเขา รุ่งเช้าวันต่อมาอินจางก็แต่งตัวอย่างสวยงามนางค่อยๆแง้มประตูห้องออกมาเมื่อมองซ้ายมองขวาเห็นว่ายังไม่มีใครก็จึงรีบหิ้วผีผาออกจากบ้านไปนางเกี้ยวไปยังริมสระที่เซินหรูจัวนัดนางเอาไว้พอไปถึงก็พบว่าเขายืนรออยู่แล้วที่บนเรือสำราญลำใหญ่กลางแม่น้ำมีสาวใช้มาเชิญนางขึ้นไป พอนางขึ้นไปก็รีบถามเขาว่าท่านอยากฟังเพลงอะไร แต่เขากลับบอกว่าไม่ต้องรีบร้อน ข้าน่ะมีชาดี ได้น้ำแร่จากภูเขามาเมื่อเช้า อยากให้นางนั้นได้ดื่มเสียก่อน อินจางก็จึงรีบยกน้ำชาขึ้นดื่ม เพื่อหวังจะดื่มเสร็จแล้วจะได้บรรเลงผีผาเสียที แต่เขาก็หยิบผล ผีผาส่งให้นางลองชิม แต่นางก็ปฏิเสธเอ่ยถามเขาว่า นางมาที่นี่เพื่อบรรเลงผีผา ไม่ได้มาทานผลของมัน ท่านโยกโยเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ส่วนหรูจัวก็เอ่ยว่า ที่ข้าอยากให้นางได้ผ่อนคลายก่อน เพื่อจิตใจจะได้สงบสบาย ตอนนี้เจ้ายังมีท่าทางตื่นเต้น หายใจยังไม่ปกติ แล้วจะเล่นผีผาให้ดีได้อย่างไร เจ้ารีบร้อนเช่นนี้ไม่อายต่อผีผาจันเดียวดายของเจ้าหรือ ว่าแล้วก็ชวนให้นางผ่อนคลาย ดูบรรยากาศรอบๆข้าง แล้วเขาก็หยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่าอย่างไพเราะ เมื่อนางเห็นดังนั้น จึงขอผีผาจากสาวใช้ของนาง แล้วก็ดีดตามเสียงขลุ่ยของเขา เป็นที่ไพเราะยิ่งนัก ที่หอสวงลีจางเห่าฮาวแล้วก็คุณชายชือยืนที่หน้าต่าง มองลงมายังเรือที่อินจางกับเซินหรูจัวนั่งอยู่ จางเห่าฮาวเมื่อเห็นดังนั้นจึงเอ่ยว่า ไม่ได้การละ ต้องเตือนเจ้าพานเอ๋อว่าเซินหรูจัวเป็นชายมากรักหลายใจ อินจางคงตามเขาไม่ทันหรอก แต่คุณชายฉือก็ห้ามไว้บอกว่า เขาตามใจนางทุกเรื่อง แต่เรื่องนี้เขาขอ ห้ามบอกผ่านเอ๋อเด็ดขาด เขาอยากรู้นักตอนที่น้องสาวสุดที่รักของนางเสียใจ ที่ได้จมปลักกับคนเจ้าชู้เช่นนี้ ต้องอยู่เหมือนตายทั้งเป็น แล้วนางจะทำหน้าอย่างไร แล้วก็ขู่จางเห่าห้าว่า ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังข้า ข้าจะไม่ทำดีกับเจ้าอีก จางเห่าห้าวหาได้กลัวไม่เอ่ยว่าได้ คำไหนคำนั้น คุณชายฉือทำทีกระยิมยิ้มย่องในใจ เดินมาแอบดูที่หน้าต่างอีกครั้ง แต่ก็เอะใจที่นางบอกว่า คำไหนคำนั้น ของนางนั้นหมายความว่าอย่างไร ทางด้านอินจางเมื่อบรรเลงผีผาเสร็จแล้ว ก็บอกให้เรือเทียบท่าและเตรียมตัวจะกลับเซินหรูจัวส่งปิ่นของนางคืนให้ตามสัญญา แต่เมื่อนางจะหยิบคืนเขาก็ชักมือออก แกล้งพูดเพื่อนัดหมายจะพบนางอีกครั้ง นางบอกว่านางไม่มีเวลาหรอก ต้องทำงานที่โรงน้ำชา ที่มานี่ก็ไม่ได้ตั้งใจอะไร แต่เขาบอกว่าคงไม่ใช่เช่นนั้น เพราะไม่งั้นอินจางคงไม่แต่งตัวเสียสวยงามเช่นนี้ ว่าแล้วก็หยิบปิ่นมาปักที่ผมให้นาง แล้วก็พูดอีกว่าอินจางต้องมาสอนที่กรมสังคีต ทุกวันที่เก้าและวันที่ยี่สิบสามงั้นเราก็เจอกันหลังวันที่ห้ารอเจ้าสะสางงานที่กรมสังคีตเสร็จข้าจะพาเจ้าไปขี่ม้าที่หอเย่ซินอินจางไม่ทันได้แย้งเขาก็เอ่ยว่าตกลงตามนี้แล้วก็เดินจากไปทิ้งให้อินจางเอามือลูบปิ่นบนหัวด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนางค่อยๆเดินไปที่เกี้ยวแล้วก็หันมามองเขาที่ยืนยิ้มส่งนางอยู่บนเรือ นางมองเขาสักพักแล้วก็ขึ้นเกี้ยวไปแต่ระหว่างทางก็สับสนในใจไม่น้อยในเวลากลางคืนทั้งเจ้าพานเอ๋อและกู่เชียนฟานก็มาล่องเรือที่แม่น้ำทั้งสองนอนกอดกันอยู่ที่หัวเรือมองดูพระจันทร์ดูหิ่งห้อยที่บินไปมาเจ้าพานเอ๋อยังคงเล่าจินตนาการของนางที่จะขยายร้านแล้วก็มีห้องส่วนตัวเล็กๆให้อินจางนั้นเล่นผีผาแบ่งกันห้องเป็นสัดส่วนให้ซานเหนียงทำขนมในครัวอย่างมีสมาธิ นางถามเขาว่าถ้าวันหน้าเราแต่งงานกันแล้วท่านจะให้ข้าทำการค้าอยู่หรือไม่เขาถามนางว่าชอบหรือเปล่าถ้าเจ้าชอบก็ทำไปไม่ว่าจะเปิดโรงน้ำชาเปิดโรงเตี๊ยมขอเพียงเจ้าชอบข้ายินดีสนับสนุนนางถามเขาว่าแล้วท่านน่ะไม่อายหรือที่ต้องมาแต่งงานกับแม่ค้าเขาบอกว่าไม่ได้มีกฎหมายที่ห้ามขุนนางแต่งงานกับแม่ค้านี่ต่อให้เป็นฝ่ายตรวจสอบของราชสำนักก็ไม่กล้ายุ่งกับคนของหน่วยมหาดเล็กนางล้มตัวลงนอนในอ้อมกอดของเขาเขาค่อยๆใช้มืออีกข้างหนึ่งจับหิ่งห้อยมาใส่ในมือของนางนางเอ่ยถามว่ากูเฉียนฟานท่านช่างดีกับข้าเหลือเกินข้าให้อะไรเจ้าได้บ้างเงินอำนาจชาติตระกูลข้าไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นเขาเอ่ยว่าเจ้าทำการค้าจนเสียสติไปแล้วใช่หรือเปล่าสองเราอยู่ด้วยกันมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมเผชิญจะต้องการสิ่งที่ว่านั้นไปทำไมเจ้าอยู่เคียงข้างข้าเจ้าเข้าใจข้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วล่ะพ่านเอ๋อค่อยๆยันตัวขึ้นมองหน้าเขาแล้วเอ่ยว่ากูเฉียนฝานข้าชอบท่านเขามองตานางด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความสุขก่อนที่จะยื่นหน้าไปจุ่มพิษนางแล้วบอกว่าข้ารู้แล้วทั้งสองก็นอนอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันยังมีความสุขพอตกดึกเขาก็เดินมาส่งนางถึงบ้านบอกนางว่าช่วงนี้เขายุ่งหน่อยบอกให้นางรักษาตัวเองให้ดีช่วงนี้ทางใต้เกิดคดีปีศาจหมวกเล่ากันว่าหน้าตาเหมือนหมวกฟางบินได้ด้วยทุกคืนจะแปลงร่างเป็นหมาป่ายักษ์กินคนโดยเฉพาะเจ้าพานเอ๋อฟังเขาเล่าไปแล้วก็หัวเราะไปด้วยถามเขาว่าบนโลกนี้มีปีศาจจริงหรือเขาเอ่ยว่าใจคนคิดเอาแต่โลภไม่ต่างจากปีศาจไม่ว่ามันจะเป็นคนหรือปีศาจฆ่าทิ้งเสียก็สิ้นเรื่อง รอสะสางคดีเสร็จข้าจะพาเจ้าไปคารวะท่านแม่ข้าแล้วต่อไปค่อยหาแม่สื่อมาสู่ขอเจ้านางถามว่าถ้าท่านมาสู่ขอข้าคนทั้งหมดในหน่วยมหาดเล็กพิเศษก็ต้องรับรู้แล้วเลยจริงล่ะเขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงสักพักจะมีคนช่วยจัดการเหลยจิ้งให้อีกไม่นานน่ะก็ตายแล้วแต่เขาก็บอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งให้คนรู้เรื่องของเราให้มากนักจะดีกว่ารอเลยจริงโดนประหารก่อนข้ารับปากจะแต่งงานกับเจ้าให้สมเกียรติแต่นางบอกว่าซานเหนียงรู้แล้วนะเขาบอกว่านางรู้ไม่เป็นไรข้าก็ไม่ได้ปิดเฉินเหลียนเช่นกันสำคัญที่ซ่งอินจางที่สำนักสังคีตในนั้นมีแต่พวกปากยื่นปากยาวเจ้าพานเอ๋อจึงรับปากว่าเช่นนั้นข้าก็จะปิดนางเอาไว้ก่อนเขาก็ถามว่าในตระกูลของเจ้ายังมีผู้ใหญ่ที่มีชีวิตอยู่อีกไหมจะให้ซุนซานเหนียงเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวไปตลอดไม่ได้นางจึงเอ่ยว่าน่าจะมีอยู่มั้งล้วนแยกกันไปตอนที่ท่านพ่อต้องระเหเล่ร่อนข้าได้ยินท่านแม่บอกว่าสกุลเจ้าของเรามาจากลั่วโจ เขาจึงพยักหน้ารับทราบเอ่ยว่าแบบนี้ก็จัดการได้ง่ายแล้วล่ะทั้งใต้ลาไม่มีสิ่งใดที่หน่วยมหาดเล็กพิเศษของเราหาไม่เจอแล้วบอกให้นางรีบเข้าห้องไปก่อนเขาจะส่งนางตรงนี้แต่นางก็งอแงบอกให้เขานั้นกลับไปก่อนนางจะเป็นคนส่งเขาเองทั้งสองเกี่ยงกันสักพักนางจึงเดินมาส่งที่กลางสวนเขาบอกว่าส่งตรงนี้ก็พอหากข้ามสะพานไปข้าก็ต้องข้ามมาส่งเจ้าอีกนางก็จึงหยุดอยู่ตรงนั้นแล้วทั้งคู่จูบลากันอยู่นานสองนานจนกู้เชียนฝานต้องตัดใจเดินออกไปนางจึงยอมหันหลังเดินกลับห้องแต่ก็ไม่วายหยุดมองจนเขาลับตาตอนนั้นมีเสียงซานเหนียงเรียกนางเบาๆแล้วก็รีบวิ่งมาล้อนางว่าถึงขั้นจะสู่ขอกันแล้วไม่คิดจะบอกกันหรือไงพานเอ๋อจึงบอกว่าช่วงนี้ต้องปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยยังไงต้องให้ซานเหนียงช่วยปิดเรื่องนี้กับอินจางไว้ด้วยอีกอย่างเราเคยสัญญากันว่าจะไม่แต่งงานจะอยู่แบบนี้ไปจนแก่เฒ่ากลัวนางจะน้อยใจซานเหนียงรับปากเต็มที่แต่ก็ไม่วายบอกว่าไม่แน่อินจางบางทีอาจจะแต่งก่อนเจ้าอีกด้วยซ้ำช่วงนี้เห็นไปไหนมาไหนกับอาลักษ์เสินผู้นั้นอยู่แล้วซานเหนียงก็ล้อนางว่าเอาปิ่นปากการังแดงวางไว้ข้างหมอนก็เหมือนกับเจ้าได้นอนข้างกู้เชียนฝานทำให้พานเอ๋อเขินอายจนเดินเข้าห้องไป เมื่อเจ้าพานเอ๋อไปแล้วซานเหนียงกับนิ่งเงียบก้มหน้ามองตัวเองเหมือนจะร้องไห้แม้นางจะยินดีในความรักของสองสาวแต่ก็ไม่วายน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองวันต่อมาเก่าหุยกับลูกสาวแม่นมมาตามหาเจ้าพานเอ๋อถึงหน้าบ้านนางสาวใช้บอกว่าบ้านหลังนี้แหละว่าแล้วก็จะเข้าไปเคาะประตูแต่ตอนนั้นเกาหุยเกิดปวดท้องฤดูถึงกับตัวงอ นางบอกให้สาวใช้ไปหยิบเสื้อคลุมมาให้นางก่อน เมื่อสาวใช้ไปแล้วนางก็ทรุดตัวลงนั่งปวดท้องอยู่ตรงนั้น เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าพานเอ๋อเปิดประตูออกมาพอดี เมื่อเห็นมีคนไม่สบายอยู่จึงรีบทักถามว่าน้องสาวท่านเป็นอย่างไรบ้าง นางพอจะดูออกจึงรีบเอ่ยว่าถ้าไม่รังเกียจเข้าไปนั่งพักที่บ้านข้าสักครู่จะดีกว่า เมื่อเข้าไปเจ้าพานเอ๋อก็หาชุดเก่านางมาให้เกาหุยใส่ แล้วจัดแจงต้มน้ำตาลทรายแดงให้นางทาน เพื่อบรรเทาอาการปวดระดู เกาหุยขอบคุณนางที่ช่วยเหลือ และยังให้ชุดนางมาเปลี่ยนอีกด้วย แล้วเอ่ยว่าน้ำตาลทรายแดงต้มไม่ช่วยให้นางหายปวดได้หรอกแต่พ่านเอ๋อก็บอกว่านางใส่พวกเกากี้ แล้วก็สมุนไพรอีกสองสามอย่างลงไปด้วย ลองชิมดูก่อน พอเกาหุยยกขึ้นดื่มก็บอกว่ารสชาตินี้นางคุ้นเคยมาก เหมือนตอนที่ยังเด็กท่านแม่ก็เคยต้มให้นางทาน พ่านเอ๋อจึงเอ่ยถามว่าท่านแม่ท่านเป็นคนเจียงหนานใช่หรือไม่ คนเจียงหนานทุกคนจะรู้วิธีนี้ เกาหุยเอ่ยว่ารู้สึกว่ามันจะได้ผลตอนเนี้ยข้าน่ะเริ่มหายปวดแล้ว แล้วก็บอกว่าเมื่อครู่นางใช้สาวใช้ของนางให้ไปหยิบผ้าคลุม ตอนนี้คงกำลังตามหานางอยู่ ก่อนจะขอตัวกลับและขอบคุณในความช่วยเหลือ ต่อมาเฉินเหลียนรีบมาพาเจ้าพานเอ๋อที่บ้าน ตอนนั้นเกิดจางตี้ไม่ทันระวังสาดน้ำไปโดนเขาเข้าเต็มๆ เมื่อทั้งสองหันมาเจอกันเขาจำได้ว่าคนคนนี้เป็นคนโยนหินใส่หัวเขาที่สะพานวันก่อนจึงคิดจะเอาคืน ส่วนเกิดเจ้าตีที่ยังแต่งกายเป็นชายก็ตะโกนด่าเขาว่าไม่ดูตาม้าตาเรือเอง เขาอ้างว่าเขาเป็นหน่วยมหาดเล็กพิเศษ ตะโกนให้ทุกคนหลีกทาง แล้วแต่เจ้าน่ะยังขวางทาง พอเตือนก็โยนหินใส่แบบนี้หมายความว่าอย่างไร ทั้งคู่โต้เถียงกันไม่ลดละ แล้วพุ่งเข้าหากันวางมวยกันทันทีเฉินเหลียนก็ไม่ยอมรามือ ขึ้นคอมตัวนางหวังรัวหมัดให้เต็มที่พอนึกว่านางนั้นเป็นผู้ชาย จนสารเหนียงต้องรีบมาห้าม แล้วให้เกิดเจ้าตีรีบไปที่ร้าน ช่วยเจ้าพานเอ๋อก่อนเพราะว่าไม่มีใครอยู่ร้าน ทั้งคู่จึงยอมแยกออกจากกัน ทางด้านของเกาหุย เมื่อเกาหุยกลับถึงจวนแล้ว นางก็บอกสาวใช้ให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ อย่าให้ท่านพ่อรู้เด็ดขาด ตอนนั้นท่านเกากวนฉ่าก็ยืนอยู่ข้างหลังนางทั้งสองก็เอ่ยถามว่านางไปไหนกันมา เกาหุยก็แซงบอกว่าไปไหว้พระมา สาวใช้ก็ไปด้วยเพื่อจะขอพรให้แม่นมหายไวๆ ถ้าไม่เชื่อก็ถามคนบังคับมาก็ได้ ใต้เท้าเก่าเกือบจะเชื่อ แต่เมื่อเห็นชุดที่นางสวมใส่นั้น ช่างเหมือนกับชุดของเจ้าพานเอ๋อที่ใส่มาหาเขาในวันนั้นมาก จึงถามว่าเจ้าน่ะไปพบใครมากันแน่ แต่เกาหุยนางก็ยืนยันคำเดิม เขาจึงสั่งสาวใช้นางให้คอยดูแลแล้วก็ช่วงสองวันนี้อย่าเพิ่งออกไปไหน รอจนกว่าหนังสือยกเลิกงานแต่งจะมาถึง แต่นางก็ยังยืนยันว่าจะแต่งงานกับโอหยางฉุยให้ได้ เขาจึงได้ดุด่านางไปว่านางโดนโอหยางหลอกอยู่ยังไม่รู้ตัวอีกหรือ หากยังดื้อดึงจะแต่งอยู่ก็อย่ามาเรียกเขาว่าพ่อ ตอนนั้นก็มีคนนำหนังสือด่วนมาให้ท่านเกา เขาจึงสั่งให้นางเข้าห้องไปก่อน ในหนังสือนั้นบอกว่าคืนนี้ ยามฉี่ ปีศาจหมวกฟางจะปรากฏตัวที่ประตูเฟิงซิวในเมือง ขอท่านจงปิดประตูให้มิดชิด จากหลิวฉวนฉิน ค่ำคืนนั้นในเมืองขณะที่เกิดเจ้าตี้กำลังซื้อของ นางก็ได้ยินผู้คนจับกลุ่มเล่าเรื่องปีศาจหมวกกันไปหมด นางเองก็แวะฟังกับเขาด้วย ตอนนั้นมีคนหนึ่งล้มลง แล้วเหมือนจะสิ้นใจอยู่กลางถนน ผู้คนก็แตกตื่นตะโกนว่ามีปีศาจหมวกมาแล้ว จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์อลหม่านไปหมด หน่วยมหาดเล็กพิเศษนำโดยกู้เฉียนฟานก็ขี่ม้าทะยานเข้ามา โดยมีเฉินเหลียนตะโกนร้องบอกให้ทุกคนนั้นหลีกทาง เพื่อจะได้ไม่ขัดขวางการทำงาน กู้เฉียนฝานหันไปมองเห็นเงาดำๆตรงหลังคา จึงควบม้าตามอย่างไว ใช้ธนูยิงไปที่เงานั้น รีบกระโดดตามไปติดๆ ตอนนั้นเกิดเจ้าตีวิ่งหนีไม่ทันล้มลงกลางถนน ตะกาของนางเทกระจัดกระจาย เฉินเหลียนควบม้ามาถึงก็หยุด แล้วก็ลงมาช่วยพยุงนางให้ลุกขึ้น โดยไม่ได้มองหน้าว่านางก็คือคนที่เขาลัวหมัดใส่เมื่อเช้านี้ เขาตะโกนสั่งอย่างองอาจ บอกว่าหน่วยมหาดเล็กพิเศษปฏิบัติงานอยู่ ใครไม่เกี่ยวข้องก็ให้รีบออกไป พ่อค้าแม่ค้าก็ให้เก็บแผงไปก่อน ว่าแล้วก็ขึ้นม้าออกคำสั่ง ให้คนของหน่วยออกไล่ติดตามคนร้ายกับท่านรองบัญชาการกู้เชียนฝานต่อไป แล้วก็ควบม้าออกไปจากตรงนั้น เกิดเจ้าตีมองตามอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ไม่คิดว่าเขาจะเป็นทหารหน่วยมหาดเล็กพิเศษจริงๆ และตอนที่เขาทำงานอยู่ยังดูสง่าผ่าเผยองอาจยิ่งนัก ทางด้านกู้เชียนฝานเขายิงถูกตัวคนร้ายถึงสองดอก จนมันตกไปที่เพิงแห่งหนึ่ง ขณะที่เขากำลังจะตามไป ปรากฏเป็นร่างดำมาหอบตัวเขาเอาไว้จนลอยตกมายังพื้นเบื้องล่าง เฉินเหลียนตามมาทันพอดี ถามเขาว่าเป็นไรไหม เขารีบไปสำรวจตรงเพิงที่คนร้ายโดนยิงตกมาทันที เพื่อจะมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง ทางด้านของเกิดเจ้าตีเมื่อกลับมาถึงบ้านก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดให้สามสาวฟังพานเอ๋อเมื่อได้ฟังก็เป็นห่วงกู้เฉียนฟานยิ่งนักซานเหนียงรู้ทันทีว่านางเป็นห่วงแต่พูดออกมาไม่ได้อินจางถามเจ้าตี้ว่าท่านรองบัญชาการกู้อาการเป็นอย่างไรบ้างนางบอกว่าตอนนั้นนางออกมาก่อนเลยไม่รู้แต่ก็ถามว่าพวกท่านรู้จักท่านกู้เฉียนฝานด้วยหรือพานเอ๋อจึงบอกว่าเขาเป็นคนอยู่เบื้องหลังโรงน้ำชาของเราแล้วก็พูดว่าตั้งแต่เฉียนถังมาถึงเมืองหลวงก็ได้เขาคุ้มครองมาตลอดด้วยฝีมืออย่างเขาคงไม่เป็นอะไรมากแต่ในใจนางก็ยังคงอดเป็นห่วงไม่ได้หันไปพยักหน้าใส่ซานเหนียงซานเหนียงจึงรีบบอกเจ้าตี้และอินจางให้ไปพักผ่อนเพราะก็เหนื่อยกันมามากแล้วแม้ทั้งสองจะคัดค้านนางก็รีบดึงให้ลุกขึ้นแล้วก็ดันหลังให้กลับไปที่ห้องพอคนอื่นๆลุกไปแล้วเจ้าพานเอ๋อจึงรีบวิ่งมาที่ประตูหน้าทันทีแต่ตรงทางเดินนางก็พบกับกู้เชียนฟานที่กำลังเดินเข้ามาพอดีนางเรียกชื่อเขาว่าเชียนฟานเชียนฟานท่านเป็นอย่างไรบ้างเขาเอ่ยว่าข้าไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเจ้ากำลังจะไปไหนนางบอกว่าได้ยินเจ้าตีพูดเรื่องปีศาจหมวกเลยจะไปสืบข่าวท่านที่ตลาดเขาก็บอกว่าข้ารู้เมื่อกี้ที่ตลาดสาวใช้ของเจ้าก็อยู่ที่นั่นข้าคิดว่าคงกลับมาเล่าให้เจ้าฟังเป็นแน่และไม่พ้นที่เจ้าจะเป็นห่วงข้าข้าจึงรีบมาหาเจ้ามารายงานให้เจ้ารู้ว่าข้ายังสบายดีอยู่แล้วถามนางว่าเมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะเรียกเฉียนฝานใช่ไหมแล้วเอ่ยว่าต่อไปให้นางเรียกเช่นนั้นเขาชอบทั้งสองก็โอบกอดกันอย่างดีใจแต่เฉียนฝานก็อ้อนว่าเขายังไม่ได้กินอะไรมาเลยเอาเวลาเนี่ยไปไล่ล่าปีศาจหมวกยังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่เช้า เจ้าพานเอ๋อก็จึงจูงมือเขาเข้ามาที่ร้านน้ำชาพอมาถึงนางก็บอกเขาว่าหากจะทำครัวที่บ้านก็เกรงว่าจะรบกวนซานเหนียงที่ร้านพอมีเครื่องปรุงนิดหน่อยพวกนางใช้ทำกันทานเป็นของว่างในช่วงกลางวันจึงให้เขานั้นนั่งรอที่โต๊ะนางจะไปทำอาหารง่ายๆมาให้เขาทานเขานั่งลงรออย่างว่าง่ายมองดูนางที่กำลังสาละวนทำครัวให้เขาอย่างมีความสุขแต่ด้วยความเพลียจึงเผลอหลับไปจนฝันถึงวัยเด็กที่ท่านแม่จูงมือเขาออกจากบ้านปากเขาตะโกนถามหาแต่พ่อตลอดเวลาตอนนั้นในฝันมีเขาในวัยปัจจุบันเดินตามสองแม่ลูกนั่นไปเขาเองก็ตะโกนเรียกหาพ่อแม้จะมีเฉินเหลียนและท่านฉีมู่มาขวางแต่เขาก็ไม่สนใจยังคงเดินตามไปหวังจะได้พบท่านพ่อแต่แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาก่อนซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าพานเอ๋อก็ทำกับข้าวเสร็จพอดีนางยกมาวางที่โต๊ะให้เขาถามเขาว่าได้งีบไปบ้างใช่ไหม ฝันอะไรอยู่ เขาตอบว่าเป็นเรื่องเก่าแล้ว ก็ถามนางว่าทำอะไรให้เขากิน นางบอกว่าเป็นน้ำแกงจากเนื้อแพะ เอามาต้มกับแป้งนิดหน่อย แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไป เมื่อก่อนที่ท่านพ่อกลับมาจากลาดตระเวน ท่านแม่มักจะทำให้ทานเป็นประจำ พอเขาลองชิมก็บอกว่าอร่อย มีพริกไทยดำเยอะเลย ทานแล้วรู้สึกอุ่นไปหมด นางบอกว่าพริกไทยนี้เป็นของดีหายาก หากไม่ใช่เพราะท่านข้าไม่ใส่ลงไปเยอะขนาดนี้หรอก เขาก็ขอบคุณนางแล้วก็เอ่ยว่า เขาน่ะอยู่ตัวคนเดียวเดียวดายมานาน ตอนนี้มีเจ้าอยู่เคียงข้างข้าได้ คอยต้มน้ำแกงให้ทานอีกต่างหาก ข้ามีความสุขมาก เจ้าพานเอ๋อมองหน้าเขานิ่ง เขาจึงรีบกวักมือทำท่าให้นางนั้นเข้ามาใกล้ๆ เหมือนมีอะไรจะบอกนางจึงขยับหน้าเข้าไปใกล้ๆเขา เงี่ยหูฟังว่าเขาจะบอกอะไร แต่แล้วเขากลับโน้มตัวมาหอมแก้มนางฟอดใหญ่ นางยังไม่ทันจะโวยวาย ก็มีแสงแวบๆเข้าตา ทั้งสองหันไปดู นางตกใจถามว่าใช่ปีศาจหมวกหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าเป็นเพียงผีเสื้อตัวเล็กๆ ที่บินมาโฉบโคมไฟ เลยทำให้เป็นเงาใหญ่โต เขาเอ่ยว่าเจ้าทำข้าตกใจหมดแค่ผีเสื้อเท่านั้นใช่ปีศาจหมวกที่ไหนกัน นางก็ถามเขาว่าเมื่อครู่ท่านได้เห็นปีศาจหมวกแล้วใช่ไหม ตกลงเป็นปีศาจหรือมีลับลมคมในอะไร เขาตอบว่าเดิมทีบนโลกนี้ก็ไม่มีปีศาจ จิตใจมนุษย์แฝงไปด้วยบ่อเกิดแห่งภัย ว่าแล้วก็หยิบเศษผ้าออกมาให้นางดู บอกว่าเขาเก็บได้ในที่เกิดเหตุ นางหยิบขึ้นมาดูไกลๆ ใช้จมูกดมก็บอกว่านี่เป็นผ้าไหม มีกลิ่นดินปืนด้วย เขาบอกว่ามีคนใช้ผ้าไหมทำเป็นว่าว ทุกครั้งที่ปล่อยมันออกมาก็เข่นฆ่า ทำร้ายคนมากมาย ชาวบ้านต่างก็หวาดกลัว เล่าต่อกันเป็นทอดๆอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นปีศาจหมวกไปแล้ว นางเอ่ยว่าจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตเช่นนี้ เกี่ยวข้องกับการเมืองอีกแล้วใช่ไหมเขาจึงเอ่ยว่าเจ้าจำที่ข้าเคยบอกได้ไหม ตอนนี้ขุนนางราชสำนักแบ่งออกเป็นหลายฝ่าย ฝ่าบาทวรกายอ่อนแอ องค์รัชทายาทคนเดียวขึ้นครองบัลลังก์ตอนนี้ อายุก็แค่สิบสองชันษา ยังออกว่าราชการไม่ได้ ฮองเฮาจึงมีอำนาจแทน มักจะมีวินิจฉัยฎีกาแทนฝ่าบาท สร้างความไม่พอใจแก่ขุนนางอาวุโสไม่กี่วันก่อนมีดาวประกายพฤกษ์ปรากฏขึ้นตอนกลางวันแสกๆ แถมยังมีคำทำนายว่าสตรีจะครองแผ่นดิน ฉะนั้นที่ข้าไปเฉียนถังก็เพื่อสืบหาภาพงานเลี้ยง และก็ต้นตอที่ปล่อยข่าวลือพวกนี้ นางตอบว่าข้าเข้าใจแล้ว แต่โบราณมักจะเกิดอาเพศหากผู้นำไร้ศีลธรรม สวรรค์เบื้องบนต้องการกล่าวตักเตือน ฝ่าบาทศรัทธาลัทธิเต๋าอย่างแรงกล้า คำทำนายและปีศาจหมวกทั้งหมดนี้ จริงๆเจตนาอยู่ที่ฮองเฮา เกรงว่านางจะทำตัวเป็นบูเซ็กเทียน เขาเอ่ยว่าตอนนี้ฮองเฮามากด้วยอำนาจ เซียวซินเหยียนก็ใกล้จะเข้าเมืองหลวงเพื่อรับตำแหน่งเลขาธิการอาวุโส ข้าเลยคิดว่าปีศาจหมวกนี่ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ประชาชนทั่วไป หากแต่มุ่งเป้าไปที่ฝ่ายวังหลัง นางถามเขาว่าเกี่ยวข้องกับภาพวาดงานเลี้ยงนั้นหรือไม่ จบแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดค่ะของสามบุปผาลิขิตฝันตอนที่ สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราตามไปนะคะในเก็บรายละเอียดสามบุปผาลิขิตฝันตอนที่ ยี่สิบ กันค่ะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพดีๆนะคะ หวานลาไปก่อนสำหรับ episode นี้สวัสดีค่ะ